สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ เอาวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชม มาอัปเดต บอนกระดาษด่างและก็ไม้ไม้ด่างบอนด่างนะครับที่กำลังเป็นกระแสนะครับ มาดูชายชลนะครับที่ กำลังนิยมกันอยู่นะครับดูสิครับชายชล สามพันห้า ต้นเท่านี้นะครับสามพันห้า ราคาดีมากนะครับ ใครมีนี้คือแบบสุดยอดเลยครับ ชายชลสามพันห้าอันนี้ อันนี้ก็ชายชล โอ้ อันนี้บอนกระดาษด่างนะครับ หมื่นเอ็ด หมื่นเอ็ดนะครับ เสือพาน เยอะนะครับ ดูนะครับอันนั้นร้านเดียวกันไหมครับลุง อันนี้ก็อันเดียวกันไหมอ๋อ นี่นะครับเลมอน เลมอนพันห้า ลายสวยมากนะครับ ดูครับ เสือพาน เสือพาน โอ้มีหลายสายพันธุ์นะครับ หางปลากระเบน พันห้า กวนอิมนะครับ สวยนะครับนี่ชายชลนี่บอนกระดาษด่างนะครับอันนี้อยู่บ้านดงบังนะครับ มาผมพาเข้ามาดูตรงนี้ ในนี้ มีเป็นดงนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับที่นี่มี ถุงเงินถุงทอง ราคาสองสามร้อยนะครับ ถุงเงินถุงทอง นี่ครับ ลายสวยดีนะครับ นี่บอนกระดาษเอ้ยอันนี้ เป็น บอนสี บอนสีอันนี้ไม่ทราบราคานะครับ เจ้าของร้านไม่อยู่นะครับมีลุงอยู่ นี่ฮักหลงนะครับผมชอบมากฮักหลงสามร้อย ฮักหลงสามร้อยนะครับใบสวยมาก ใบสีสวยดีดูที นี่ครับใบมันสวยนะฮักหลง นี่ครับ สีดีมากเลยนะครับ สีสวยยิ่งเป็นกระแส ที่นี่เยอะนะครับที่นี่เยอะมาก ที่บ้านดงบังนี่ครับ ใครสนใจก็แวะมาดูนะครับบ้านดงบังเป็น ศูนย์รวมศูนย์รวมพันไม้นะครับมีทุกอย่างนะครับ ดูครับอันนี้เป็นสาคูด่างนะครับ นี้สาคูด่างนะครับด่างดีมากนะครับดูสิ มีสาคูด่างนะครับ มีข่าด่าง ข่าด่างเหลืองนะครับ ข่าด่างต้นละ ห้าพันนะครับ โอ้โหข่าด่างนี้ราคาดีมากนะ ต้นละห้าพันนะครับผม ดูสี สีทอง สีทองสวยมากนะสีทอง ลายดีมากนะครับดูสิ โอ้โห ข่าด่าง ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นออสโมโคสนะครับเท่าที่ดู โน่นครับมีคทาทอง สวยมากนะครับ <coughs> เศรษฐีเรือนทอง นี่ครับ ต้นนี้ก็สองพันนะบอน บอนทอง กระดาษทองนะครับสองหมื่น โอ้โหสองหมื่นนะครับกระดาษทองต้นนี้ นี่ครับ ใบนี้สวยมาก ต้นนี้ไม่มีไม่บอกราคานะครับแต่ด่างสวยมากเลย ดูครับ ไม้ด่าง ภูช้างด่างนะครับ สวยมาก โอ้โห นี่ครับ นี่มาอัปเดตราคานะครับมาให้ดูราคาไม้ด่าง ที่นี่นะครับสวยมาก โก โกเมนเอาดีครับ
ต้นอะไร
โกเมน นี่ครับ
<laughs>
นี่ครับ อันนี้ชื่อร้านนะครับ ร้านสวนสมจิตวงศ์ไม้ประดับนี่ครับเบอร์โทรอันนี้ส่งไหมครับส่งออนไลน์ไหม หมาย
ส่งออนไลน์
หมายถึงเขาโทรมาแล้วให้ส่งไป
ทำงานเราทำไม่เป็น
อ๋อ ต้องต้องมาที่ซื้อที่นี่เท่านั้นอ่า นี่ครับแต่ว่า
ซื้อที่นี่มันก็ไม่ถูกถ้าส่งมันก็แพง
ส่งก็แพงนะครับ นี่ครับโอ้โหเยอะมาก
เขาขายทางเน็ตอะเขาขายแพง
อืม มีทุกอย่างนะครับขาด่างก็มีขาด่างเหลือง ต้นต้นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ยสวยมาก อ่ะ
ต้น อ๋อเงินไหลเหรอเงินไหลห้าร้อย
เงินไหล ห้าร้อย อันนู้นก็ข้างในเหรอ
จับมาจับออกมาก็ได้ เพราะว่าวันนี้เพิ่งเปิดร้าน
อ๋อ
เออ
นี่ครับเงินไหลมา
แล้วก็ชาย ชายชลนั่นสามพันห้า
ชายชล นี่ครับมามาแล้ว
อ่า
นี่ครับสามพันห้า
กระดาษด่าง
โอ้ราคาดีมากเลยนะครับแต่ก่อนมันเท่านี้ไหมครับ หรือมันหรือว่าเพิ่งเป็น
ไม่
มันแพงกว่านี้นะเดี๋ยว
กระแส
เออกระแสค่ะ
นี้จะยุบลงหน่อยแล้ว
รอ
คล้ายๆว่ามันอยู่ตัวหรือเปล่า
โอ้ซื้อต้นนั้นฉันโคตรเลย
สวยมากนะครับอันนี้บอนกระดาษนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นนี้เหรอห้าพันห้า
ห้าพันห้า
อ๋อต้นต้นนี้หมื่นหนึ่งต้นนี้หมื่นสอง
อันนี้หมื่นหนึ่งอันนั้นหมื่นสอง
ตรงนี้ก็หมื่นหนึ่ง
ไอ้นี่ไอ้นี่เขาขายถามอยู่
เออ
แล้วเข้าเข้าไปข้างในเขาเท่าไหร่
ห้าร้อย
กระดาษ ด่างนะครับพันเอ็ดโอ้โห
ต้องถาม
สวยมาก
เน้นบอกไอ้นั่นหัวฮา
โอ้ยหมื่นเอ็ดต้นนี้หมื่นเอ็ด
เออไม่ใช่ มือหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเออหมื่นหนึ่ง สวยเลมอน นี่ครับ โอ้ ผลมาแล้วเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แล้วกันกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ
ถ่ายไป
ป้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาเรื่อง